สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านสู่รายการ พระเครื่องพุทธศิลป์ล้ำค่ากับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน Knowledge is for sharing ชีชีชีเฟรนชัง พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ครับ ในวันนี้เรามา พบกับพระรูปหล่อยอดนิยมอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ รูปหล่อหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง รูปหล่อที่ท่านจะได้ชมนี้นะครับ เป็น รูปหล่อ หลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง พิมพ์ฐานสูง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2506 นะครับ เป็นรุ่นที่หายากรุ่นหนึ่งนะครับ ครับนี่เป็น ภาพหลวงปู่สุขนะครับ ในศาลานะครับที่วัด โพธิ์ทรายทองนะครับ นี่เป็น พระประธานในศาลานะครับ ก็เป็นวัดที่ มีประชาชนเข้าไปนะครับ นมัสการอยู่เป็นประจำนะครับ กับผมเองเวลากลับบ้าน ก็ได้มีโอกาสเข้าไปไหว้ท่านด้วยเช่นกันนะครับ มีโอกาสก็เข้าไปไหว้ทุกครั้งครับ ผมชอบภาพนี้เพราะว่า ดูท่านยืนนะครับ มีความเสงี่ยมงามนะครับ สมเป็น พระ สงฆ์ผู้มีปฏิปทานะครับ ครับ พระครูภาวนาภิมณฑ์หรือหลวงปู่สุข ธมฺมโชโต ได้รับการยกย่องจากชาวบ้านนะครับ ให้เป็นเทพเจ้าแห่งเทือกเขาพนมรุ้ง ด้วยความเลื่อมใสในวัดปฏิบัติอันดีงามของท่านนะครับ ซึ่งหลวงปู่สุข ท่านได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เคร่งครัดอยู่เป็นประจำนะครับ จนชาวบ้านกล่าวกันว่า ท่านสำเร็จถึงขั้นอภิญญานะครับ สำหรับการร่ำเรียนนั้นนะครับ ท่านมีอาจารย์ หลายท่านนะครับ รวมถึง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยนะครับ ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน มักน้อยรักสันโดษนะครับ ถือปฏิบัติตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ในการปฏิบัติ จนมีญาณอันแก่กล้านะครับ สามารถที่จะแสดง อิทธิปาฏิหาริย์ได้ แต่การแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นั้น ล้วนแต่เป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้าน โดยมิได้หวังลาภยศเงินทอง เป็นส่วนตัวไม่นะครับ ก็นี่เป็นที่มานะครับ ของการได้รับการยกย่อง จากทั้งชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับ ให้เป็นเทพเจ้า แห่งเทือกเขาพนมรุ้งนะครับ พระเครื่องหรือเครื่องรางต่างๆของท่าน ที่ได้สร้างไว้นะครับ ทรงคุณวิเศษ ครอบคลุมทุกด้านนะครับ มีประสบการณ์เล่าขานอย่าง มากมายนะครับ ทั้ง เมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี นะครับ มีครบทุกด้านนะครับ นี่เป็น ประวัติบางส่วนนะครับของ หลวงปู่สุข ธรรมโชโต พระสุปฏิปันโนมักน้อยรักสันโดษ แห่งอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับรูปหล่อที่ท่านได้ชมนี้นะครับ เป็นรูปหล่อที่ สร้างในพุทธศักราช 2506 นะครับ เรียกว่าพิมพ์ฐานสูงนะครับ การสร้างพระเครื่องของหลวงปู่สุขเนี่ยนะครับ สร้างครั้งแรกนะครับที่ วัดหนองติม ในปีพุทธศักราช 2489 นะครับ ที่วัดหนองติม อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ การสร้างครั้งนั้นก็เพื่อแจกให้กับ ตำรวจตระเวนชายแดน นะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอตาพระยานะครับใน สมัยนั้น แล้วก็มีการ สร้างอีกหลายรุ่นนะครับ สำหรับ องค์ที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับเป็น รุ่นที่สร้าง เป็นพิมพ์ฐานสูง ในปี 2506 นะครับ เป็นพระเนื้อตะกั่ว โทษนะครับเนื้อทองเหลือง นะครับ ก้นอุดผงพุทธคุณ สำหรับองค์นี้นะครับหล่อได้ เต็มองค์นะครับ แล้วก็ตามซอกลึกเนี่ยนะครับก็จะ ยังมีคราบขี้เบ้าอยู่ นะครับ ก็มี พิมพ์พระนะครับคมชัดงดงามนะครับ ครับเดี๋ยวเราชมรายละเอียดในองค์พระกันนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเนื้อเกินนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ คือการหล่อโบราณเนี่ยก็จะ ผิวพระนะครับไม่ได้เรียบตึงนะครับมี จุดที่เกินนะครับขรุขระนะครับ เป็นลักษณะของการหล่อโบราณ นะครับ อันนี้ให้ท่านได้ ชมภาพรวมทั้ง 6 มิติมุมมองนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จากมุมบน นะครับแล้วก็ จากใต้ฐานนะครับ ผิวพระนะครับท่านจะสังเกตเห็นนะครับเป็น ผิวแบบเดิมๆเลยนะครับที่เรียกว่า ผิวหิ้งนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นภาพขยายนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่า ทุกเส้นสายนะครับ แม้เป็นหล่อโบราณเนี่ย ก็ติดคมชัดนะครับแล้วก็ มีความคมชัดนะครับทุกเส้นสายเลยนะครับทั้ง ด้านหน้าด้านหลัง องค์นี้หล่อได้ สวยมากนะครับ ถือว่าหายากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่ พระในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ แบบที่เรียกว่า เท้าแสนปมนะครับ ครับนี่เป็น ภาพขยายนะครับจากด้านข้างนะครับท่านจะเห็น คราบขี้เบ้าเนี่ยนะครับเกาะอยู่ตาม ซอกลึกทั่วไปนะครับ ตรงนี้เป็น ลักษณะเนื้อเกินนะครับ พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์แบบประกบเราจะเห็นร่องนะครับ แต่องค์นี้ก็ประกบได้ สนิทนะครับงดงามชัดเจนนะครับ ใต้ฐานนะครับ อุดผงพุทธคุณนะครับ ท่านดูจากมุมบนก่อนนะครับ ท่านจะเห็น ลักษณะการหล่อนะครับที่ เรียบร้อยงดงามนะครับ มือนะครับที่ ประทับนั่งสมาธินะครับ มีความ เหมือนจริงนะครับ ลึกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ภาพเส้นจีวรที่หัวเข่านะครับที่ไหล่นะครับ นี่นะครับเหมือนจริงเลยนะครับ โดยเฉพาะใต้ฐานนะครับที่เป็น รอยตะไบนะครับ ก็เรียกว่าแต่งพองามนะครับเป็นการตะไบเพื่อที่จะ ให้เรียบร้อยนะครับสามารถพระสามารถตั้งได้ นะครับ แล้วก็อุดผงพุทธคุณนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะ นะครับออกสีขาวอมเหลืองนะครับ เนี่ยนะครับอย่างที่ท่านได้ชมนะครับ ก็แห้งสนิทนะครับ เพราะว่าปี 2506 นะครับ ก็กว่า 50 ปีแล้วนะครับ ถึงปีนี้ 2563 นะครับ เนี่ยนะครับถือว่า ดูง่ายเลยนะครับทั้งรอยตะไบทั้ง รอยแต่งนะครับ ทั้งองค์เนี่ยก็มีรอยตะไบเฉพาะที่ ใต้ฐานนะครับเนื่องจาก องค์นี้หล่อได้ เต็มนะครับคมชัดสวยงามอยู่แล้วนะครับ ครับ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับก็เป็น รูปหล่อที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ มีประสบการณ์ มากมายนะครับ ทุกด้านทั้งเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี นะครับเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มีครบนะครับ ก็เป็นรูปหล่อที่ ทรงคุณค่าวันนี้นำมาให้ท่านได้ชม นะครับ เพื่อเป็นข้อมูล นะครับในการที่จะ ศึกษาสะสม พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ได้ร่วมกันอนุรักษ์ นะครับให้มีชื่อเสียง แล้วก็คงอยู่ตลอดไปนะครับ หากท่านชอบใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ ในรูปแบบอีบุ๊กนะครับ ก็ จากหนังสือนะครับ ภาพพระเครื่อง6มิตินะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นชุดอมตะพระเนื้อชินนะครับ สำหรับองค์หน้าปก เป็นพระนาคปกกุ ป่าไม้แดงนะครับ1ใน40องค์จากกลุ่มนะครับที่ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2500 นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ท่านจะได้พบกับ พระเครื่องทุกมุมมองนะครับ ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างทั้งซ้ายและขวา มุมบนมุมล่างนะครับ เรียกว่าศึกษาได้ครบ ทุกมุมมองนะครับ เป็นหนังสือเล่มแรกของโลกนะครับที่มีภาพพระเครื่อง ทุกองค์ครบทั้ง6มิตินะครับ หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร นะครับ เป็นหนังสือที่ รวบรวม พระลีลา แห่งเมืองกำแพงเพชรนะครับ พระกำแพงเม็ดขนุน พระกำแพงภูจีบ พระกำแพงกลีบจำปานะครับ สุดยอดพระลีลาแห่งเมืองกำแพงเพชร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ครับนิตยสาร A Amulet Online นะครับ เป็น online magazine เป็นสื่อการปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่องนะครับ ท่านสามารถติดตามได้เป็นรายเดือนนะครับ หนังสือพระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพลนะครับ เป็นพระเครื่องที่ เหมาะกับผู้นำควรมีติดกายนะครับ เพราะพุทธคุณนั้น นะครับมีทั้ง เมตตามหานิยมโชคลาภโภคทรัพย์ และอำนาจบารมีนะครับ ครับหนังสือ พระเครื่องกับนักบริหารนะครับ นักบริหารที่ชื่นชอบพระเครื่อง เรามาดูกันว่าพระเครื่องแต่ละกาบปาง แต่ละองค์ มี พุทธลักษณะที่สื่อถึงการบริหารงาน ได้อย่างไรนะครับ และเราจะสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ ได้อย่างไรศึกษาได้จากหนังสือ พระเครื่องกับนักบริหารนะครับ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับ เป็นหนังสือที่ ใช้เพื่อพัฒนาตนเองพัฒนามุมมอง ในการใช้ชีวิต และฝึกฝนเพื่อความสำเร็จในการทำงาน นะครับ ครับหนังสือท่องไปกับมือถือนะครับ เป็นหนังสือที่ บอกกล่าวประสบการณ์นะครับสิ่งที่ได้พบเห็น นะครับ ในช่วงของการเดินทางนะครับ เป็นหนังสือนำชมพิพิธภัณฑ์ ศิลปะร่วมสมัยนะครับ หนังสือชุด ท่องไปกับมือถือในช่วงของ โควิด-19 Time นะครับ การล็อกดาวน์ Stay at Home New Normal เป็นอย่างไรนะครับ ศึกษาได้จากในหนังสือเล่มนี้นะครับ เดินเที่ยววัดพระศรีสรรเพชญ ไปคู่กับผมนะครับ อ่านหนังสือเล่มนี้ครับท่องไปกับมือถือ วัด พระศรีสรรเพชญ ท่านจะได้พบกับ วัดพระศรีสรรเพชญในทุกมุมมองนะครับ เหมือนเดินสำรวจ อย่างทั่วทุกมุมมองเลยนะครับ ครับหนังสือที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ ในรูปแบบ อีบุ๊กนะครับ เซิร์ชค้นหาได้จาก ชื่อ Worapas Boonmun นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่าน ติดตามนะครับ ซื้ออ่านได้เลยนะครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ